มื้อนี้เดี๋ยวเทให้เบิง กระปุกหนึ่ง ส้มตีนวัวพี่บ่าวแดง ใสๆ
ส้มตีนวัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับบละคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุ๊กกับบละสิพาพี่น้องมากินตำถั่วค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ได้ส้มตีนวัวของพี่บ่าวแดงเหลือกระปุกหนึ่งมื้อนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นี่ น้ำพริกกากหมูจากครัวไทยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตุ๊กสิเปิดเทให้เบิงมื้อหน้าตุ๊กบ่ได้เทให้เบิงค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเทให้เบิง น้ำลงเยอะมาก นี่ละหยินน้ำออกมาเบิด นี่ค่ะกระปุกหนึ่ง ส้มตีนวัวพี่บ่าวแดง
กระปุกหนึ่งสองคนกำลังดีอะ
แมนพี่น้องกระปุกหนึ่งกินสองคนกำลังดี แล้วก็นี่ น้ำพริกกากหมูจากครัวไทยๆค่ะพี่น้องคะ อันกากหมูเพิ่นตอนใหญ่ตุกสิเอามากินกับ ส้มตำค่ะพี่น้อง ตอนใหญ่มากแล้วได้เยอะมากปริมาณ200 กรัมด้วยพี่น้องกระปุกหนึ่งตัวนี้ เดี๋ยวที่เหลือพงๆนี่สิเอาไปคลุกเขากินเอากากหมูมากินกับส้มตำก่อน
มาครับ
อร่อย หอม ส้มตีนวัวพี่บ่าวแดงใสๆ เด้งๆแบบนี้เลยค่ะ กินกับตำบักถั่วเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย แซ่บ อร่อยหนึบหนับมาก ได้ ส้มผักเสี้ยน มาแจ่วนำค่ะพี่น้องคะ มาแกมกับตำบักถั่ว เนี่ย หอมพวกใบมะกรูดนะ แคบหมูเอ้ยน้ำพริกกากหมู
รสชาติจัดจ้านมาก
พญายละสวดใส่หนาพญายละ <laughs> พญายละกำลังกลม ขออภัยด้วยค่ะ ขออภัยในความสุดรวด บัดเขาเฮ็ดว่าเขาได้พี่น้อง นี่ส้มตีนวัวกับส้มผักเห็นเขากิน อู้เบิ่งตอนใหญ่แห้งแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ เมินลุย ตอนใหญ่แห้ง ขอสดหน่อย แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศลมพัดเบาๆ อากาศกำลังดีพี่น้อง
แซ่บมากเลยครับ
ตำถั่วนัวๆ
ส้มตีนวัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
กินตำถั่วยำบายพี่น้อง เหมือนหิว จกแบบว่าบ่วางมือเลยข่อย <laughs> พญายลาจะท่านข่อยบอก
ทานเยอะ
FC เจ้าเขาว่าข่อยกินตะกะพญายลากินบ่ทัน
กรอบมากเลยของเขา
อร่อย กินกับส้มตำอร่อยเลยเนาะ
อืม
แกดิบลืมเลย แซ่บนัวครับ พี่น้อง ใส่เอาแบบบึบบับบึบบับเลย <laughs> ยมก่อน
ชิ้นใสๆเด้งๆเลยครับเนี่ย ใหญ่ด้วย
ตอนไง
ตอนใหญ่ด้วย
ซื้อมากระปุกละ59 บาทค่ะพี่น้องคะ กรุบกรุบ แซ่บ ส้มผักเสี้ยน กินกับส้มตำก็แซ่บเลยของผักเสี้ยน มันแบบบุบบับบุบบับ
อืม
ส้มตำนี่ก็นัวนัวเบิ่งพี่น้อง อิ่มละค่ะทุกคนค่ะวันนี้ตุ๊กกบาลากับพาพี่น้องมากินตำถั่วแซ่บๆเผ็ดๆกับส้มตีนวัวพี่บ่าวแดงเนาะเราก็ได้ ผักเสียนค่ะพี่น้องมาแกมแล้วก็ ยังมินิคอร์สแล้วก็คือ ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งน้ำพริกกากหมูจากแบรนด์ครัวไทยๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องคะกากหมูตอนนี้เอามากินกับส้มตำแซ่บให้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มักคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุกกระเบาละน้ำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ